หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับได้ประกอบพิธีเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2566 น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระครบรอบ 4 ปีแห่งการบรมราชาภิเษกครับ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมพร้อมด้วยนางกุสุมานพงศ์สิทธิถาวรนายกเหล่ากาชาด จังหวัดเชียงใหม่นำคณะผู้บริหารส่วนราชการและประชาชนนะครับร่วมถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มดอกไม้สดและกล่าวถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล เพื่อร่วมการแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระครบรอบ 4 ปีแห่งการบรมราชาภิเษกครับ
ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2566 มีการประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและลงนามถวายพระพร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปกครองแผ่นดินโดยพระบรมราโชบายสุขุมคัมภีรภาพเพื่อสร้างวัฒนาถาวรแห่งประเทศชาติและประชาชนมาเป็นลำดับ ทั้งยังทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นที่จะสร้างความผาสุกร่มเย็นนะครับแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงส่งเสริมให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าครับมีความรักความสามัคคีมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันและตั้งมั่นบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ